โรคไตมีกี่ระยะแล้วแต่ละระยะมีอาการอย่างไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพมีผู้ป่วยโรคไตนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าพอเป็นไตเสื่อมแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นระยะไหนนะครับแล้วจะรู้ได้ไงว่าระยะนี้อาการจะเป็นอย่างไรหรือมีอาการแล้วอยากจะทราบว่าเป็นหนักขนาดไหนนะครับก็กังวลใจมากๆเพราะว่าบางคนไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะครับคุณหมออาจจะบอกว่าเป็นไตยังปกติดีไตยังไม่เสื่อมนะครับแต่เริ่มมีอาการบางอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นโรคไตแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงระยะโรคไตว่ามีกี่ประเภทนะครับแล้วในแต่ละระยะเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างท่านอาจจะเอาข้อมูลที่ผมพูดในวันนี้นะครับไปสังเกตร่างกายดูตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ดูแลไตนะครับและจะได้ควบคุมอาหารให้ไตของท่านนะครับไม่เสื่อมลงไปมากขึ้นกว่าเดิมปกติเวลาเราจะไปตรวจค่าไตที่โรงพยาบาลนะครับค่าที่เราจะตรวจมีด้วยกันทั้งหมดสามค่านะครับค่าไตที่โรงพยาบาลจะมีค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินีนและ อี จี เอฟ อาร์ นะครับถ้าใครนะครับที่มีตัวเลข อี จี เอฟ อาร์ เวลาตรวจไตแล้วพอได้ตัวเลขมาแล้วนะครับท่านก็จะทราบระยะที่ท่านเป็นว่าท่านเป็นอยู่ที่ระยะที่เท่าไหร่หรือบางคนเนี่ยที่ค่า จี เอฟ อาร์ ยังปกตินะครับแต่เริ่มมีเขาเรียกว่าโปรตีนไข่ขาวรั่วแล้วนะครับอัลบูมินรั่วเนี่ยจะมีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เหล่านี้นะครับแสดงว่าไตของท่านเริ่มเสื่อมแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ดูแลนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ ท่านจะค่อยๆลดลงได้เหมือนกันนะครับและค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับของคนเราปกติจะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้ถือว่าค่าไตปกติและดีมากครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่มีค่าเสื่อมลงมานะครับตัวเลขมันน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยเขาจะแบ่งอยู่ด้วยกันห้าระยะโรคไตนะครับใครที่เป็นระยะห้าหรือระยะสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องเตรียมทำเส้นและต้องฟอกไตแล้วนะครับและค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับไตระยะที่หนึ่งนะครับก็คือค่าต่ำกว่าร้อยลงไปนะครับอาการเป็นยังไงบ้างครับเริ่มจะมีครับไข่ขาวเริ่มรั่วนะครับมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะแล้วแต่การทำงานของไตของท่านก็ยังปกติอยู่นะครับไม่มีอาการใดๆเลยนะครับและไตระยะที่สองนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับต่ำกว่าเก้าสิบลงไปนะครับก็จะมีอาการนะครับคล้ายๆไตระยะที่หนึ่งนะครับไม่มีอาการใดๆเพียงแค่มีไข่ขาวรั่วหรือมีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะออกมาแค่นั้นเองครับและไตระยะที่สามนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ ของท่านนะครับต่ำกว่าหกสิบลงไปนะครับแบบนี้นะครับไตของท่านเรียกว่าท่านเข้าสู่ไตระยะที่สามแล้วระยะที่สามอาการก็จะมากกว่าหนึ่ง สองนะครับจะเป็นอะไรบ้างครับก็จะเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียไม่ค่อยสบายไม่อยากทำงานนะครับเพราะในร่างกายนะครับมีของเสียสะสมในเลือดมากบางคนก็มีปริมาณนะครับฟอสเฟตเริ่มเยอะขึ้นโพแทสเซียมในเลือดเริ่มสูงขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดท่านเป็นระยะนี้แล้วนะครับอาจจะต้องเริ่มคุมอาหารนะครับแบบเข้มงวดและแบบจริงจังแล้วไม่งั้นท่านอาจจะไประยะที่สี่ได้เลยนะครับระยะที่สี่นะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับต่ำกว่าสามสิบลงไปนะครับถ้าท่านเข้าสู่ระยะที่สี่แล้วนะครับอาการก็จะเยอะขึ้นมากเลยครับไม่ว่าจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยมีภาวะซีดนะครับเนื่องจากนะครับอาจจะมีภาวะเลือดจางเข้ามาแล้วมีอาการเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีสมาธิเพราะไตนะครับจะสร้างฮอร์โมนได้น้อยลงนะครับกระดูกก็จะเริ่มบางขึ้นนะครับเพราะฟอสเฟตต่ำนะครับมีความดันโลหิตสูงมากขึ้นด้วยนะครับระยะนี้นะครับจะต้องนะครับคุมอาหารแบบจริงจังและแบบเคร่งครัด มากๆเลยนะครับไม่เช่นนั้นท่านอาจจะเข้าสู่ระยะที่ห้าซึ่งเป็นระยะสุดท้ายและต้องฟอกไตได้ครับและระยะที่ห้านะครับเป็นระยะสุดท้ายนะครับค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับของท่านจะต่ำกว่า สิบห้า ลงไปนะครับระยะนี้นะครับอาการก็จะมามากมายหลากหลายเลยนะครับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากก็จะเริ่มมีภาวะบวมนะครับบางคนนะครับก็มีภาวะบวมตั้งแต่ระยะที่สี่แล้วแต่ถ้าเกิดระยะที่ห้านะครับจะบวมตามตาตามมือตามเท้าตามข้อเท้าตามขาเหล่านี้นะครับมาครบเลยนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะมีภาวะง่วงซึมสับสนมึนงงเนื่องจากมีของเสียข้างในเลือดสูงมีจ้ำเลือดขึ้นตามตัวเริ่มมีนะครับของเสียสะสมในร่างกายเยอะมากแล้วร่างกายขับไม่ออกอาจจะเกิดภาวะน้ำท่วมปอดนะครับรู้สึกอึดอัดหายใจลำบากนะครับและในไตระยะที่ห้านี้นะครับก็จะเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่าภาวะยูเรเมียคืออะไรครับคืออาการเลือดเป็นพิษนะครับเกิดจากของเสียได้แก่พวกยูเรียค่าครีเอตินีนกรดยูริกซึ่งเป็นสารนะครับที่ร่างกายควรจะต้องขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะแต่กลับตกค้างอยู่ในกระแสเลือดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสารยูเรียนะครับอาการพิษดังกล่าวที่กล่าวมานั้นนะครับมันจะมีผลทำให้อาการป่วยโรคไตรุนแรงนะครับทำให้ร่างกายไม่สามารถขับยูเรียออกมาได้นะครับและจะส่งผลต่ออาการทางร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นสมองมึนงงร่างกายอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวกระสับกระส่ายกล้ามเนื้อกระตุกและอาจจะชักหมดสติได้ซึ่งอันตรายมากๆนะครับใครที่เป็นระยะที่ห้านะครับหรือค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สิบห้า แล้วนะครับอาจจะต้องคุมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารทุกชนิดแบบเข้มงวดและเคร่งครัดนะครับแต่ถ้าเกิดท่านสามารถกินอาหารได้ดีนะครับคุมอาหารดีคุมน้ำได้ดีมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคไตนะครับถ้าค่าไตท่านขึ้นจาก สิบห้า ไปเป็นสัก ยี่สิบสามสิบ ได้นะครับพ้นระยะฟอกไตนะครับท่านก็อาจจะไม่ต้องฟอกไตได้เหมือนกันครับและนะครับที่ผมพูดไปก็คือไตทั้งห้าระยะนะครับถ้าเกิดท่านมีอาการเหล่านี้นะครับอาจจะต้องสังเกตตัวเองนะครับอาจจะต้องคุมน้ำคุมอาหารนะครับหรือปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยยืดอายุไตไม่ต้องฟอกไตได้นะครับและถ้าผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามเรื่องอาหารการกินการดูแลฟื้นฟูไตนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ แอท เจล แปดสิบแปด ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ แอท เจล แปดสิบแปด นะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับท่านอาจจะพิมพ์เข้ามาสั่งซื้อหนังสือนะครับคู่มือคัมภีร์กินดีไตดีอายุยืนนะครับข้างในนี้จะมีเกี่ยวกับเมนูผักผลไม้เนื้อสัตว์น้ำดื่มแล้วก็อาหารข้าวหวาน สามสิบห้า ชนิดที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถรับประทานตามนี้ได้ก็จะช่วยยืดอายุไตของท่านแต่ถ้าเกิดใครที่คุมอาหารแล้วค่าไตยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับอยากจะให้ค่าไตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอยากจะเพิ่มค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับก็พิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตนะครับทางเจลแปดสิบแปดเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้ข้อมูลและตอบคำถามกับทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ